เครื่องบินตกเสียชีวิตที่อิหร่าน เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับที่สิงคโปร์ นะฮะแล้วก็คูเวตก็มีการยึดอำนาจโดยพระมหากษัตริย์ สังเกตไหมฮะ 4-5 ประเทศเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคราวนี้ไปอังกฤษประกาศยุบสภา สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ไทยจะยุบสภาเหมือนกับประเทศอังกฤษอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะ นะครับเรื่องราวความขัดแย้งของมหาอำนาจที่กำลังบานปลาย เริ่มต้นการกีดกันทางการค้านะครับของสหรัฐอเมริกาวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาก็มีการสั่งสอบ BMW นะครับจากัว Land Rover Volkswagen ซื้อชิ้นส่วน นะครับ รถผลิตจากโรงงานทาสอุยกูร์ในประเทศจีนนะครับ สำนักข่าว AP รายงานว่าวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาชี้3บริษัทค่ายรถหรูนะครับชื่อดังของบริษัท BMW Jaguar Land Rover JLR และบริษัท Volkswagen ได้ใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตจากโรงงาน บังคับอุยกูร์ส่งขายสหรัฐอเมริกาละเมิดกฎหมายการคว่ำบาตรปี 2021 นะซึ่งสหรัฐอเมริกาก็พยายามกีดกันทางการค้าทุกวิถีทางในขณะที่ตำรวจสิงคโปร์ก็เหลืออดฮะ สั่งดีเจพระคอสเพลย์เกาหลีใต้ ชื่อดังห้ามใช้สัญลักษณ์ ศาสนาพุทธนะครับขึ้นโชว์ในผับแดนลอดช่องหลังเจอสมาคมชาวพุทธนั้นเข้าทำการร้องเรียน สำนักข่าวเอเจนซี่กับ AFP รายงานว่าดีเจพระครอสเพย์ชื่อดังของเกาหลีใต้ฉายาจีวันปลิวบนเวทีคอนเสิร์ตล่าสุดถูกตำรวจสิงคโปร์สั่งห้ามใช้สัญลักษณ์ศาสนาพุทธ บนเวที ขึ้นโชว์ในผับชื่อดังในเดือนหน้า หลังเจอสมาคมชาวพุทธแดนลอดช่องเรียกร้องเรียนนะครับก่อนหน้ามาเลเซียทนไม่ไหวต้องสั่งยกเลิกการแสดงเป็นที่เรียบร้อย นะครับส่อเค้าความแตกแยกฮะ3ประเทศในยุโรปตะวันตกประกาศรับรองปาเลสไตน์ทำเอาอิสราเอลเดือดจัดขณะที่อเมริกันยังหนุนยิวสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับ sanction เจ้าหน้าที่ของศาลโลก นอร์เวย์ไอซ์แลนด์และสเปน3ชาติ EU ทาง ยุโรปตะวันตกไม่รอแล้ว นะครับว่าจะรับรองฐานะความเป็นรัฐของปาเลสไตน์ระบุเพื่อรักษาหนทางเดียวในการแก้ปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์ด้วยวิธีทางการเมืองเอาไว้ ท่ามกลางสงครามซึ่งกำลังทำให้ชีวิตผู้คนหลายหมื่นคนล้มตายได้รับบาดเจ็บ ด้านอิสราเอลยั่วจัดประกาศเรียกทูตของตนใน3ชาติที่ กลับประเทศขณะที่นักวิเคราะห์มองเรื่องนี้ถือเป็นความปราชัยทางการเมืองระหว่างประเทศครั้งใหญ่อีกครั้งในช่วงเวลานี้ของ รัฐมนตรีนะครับเบนจามินเนทันยาฮูถึงแม้ว่ามหามิตรอย่างอเมริกันยังคงหนุนหลังรัฐยิวเต็มเหนี่ยวโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของ สหรัฐอเมริกาบลิงเคนประกาศที่จะจับมือกับคองเกรสเพื่อออกมาตรการ sanction เจ้าที่ศาลโลกที่บังคับกล่าวหา นายกและรัฐมนตรีกลาโหมยิวก่อชกรรมสงครามในฉนวนกาซาหลังจากมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนไป กว่า 30,000 รายในขณะที่อเมริกันก็โวยรัสเซียปล่อยอาวุธโจมตีดาวเทียมมอสโก โต้ข่าวปลอมยันไม่สนสงครามอวกาศ มอสโกตอบโต้ว่าเป็นข่าวปลอมแน่นอนหลังจากมีการกล่าวอ้างว่ากองบัญชาการอวกาศของสหรัฐอเมริกาที่ว่าส่งดาวเทียมมุ่งใช้อาวุธที่สามารถตรวจสอบและโจมตีดาวเทียมดวงอื่นๆได้ ขึ้นสู่วงโคจรเดียวกันนะฮะที่พวกดาวเทียมของอเมริกันใช้อยู่พร้อมกันนั้นก็ย้ำจุดยืนเรื่องของแดนหมีขาว ต่อต้านการประจำการอาวุธโจมตีอวกาศขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าได้เริ่มการซ้อมรบ ที่เกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ นะฮะ เชิงยุทธวิธีตามที่ประกาศไว้เมื่อต้นเดือนนี้ภายใต้กฎหมายนะฮะขอไปฮะภายใต้เป้าหมายในการตอบโต้ยั่วยุและคุกคาม ของเจ้าที่ตะวันตกบางรายนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ลง3วันติดต่อกัน พบอุปสงค์สหรัฐอเมริกาอ่อนแอหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบทองคำปรับลด ราคาน้ำมันขยับลง3วันติดต่อกันมากกว่า 1% จากข้อมูลคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกา ขณะที่วอลล์สตรีทและทองคำปิดลบนักลงทุนทบทวนรายการการประชุมเฟด อีกครั้งนะครับในขณะที่ ดิ้นเฮือกสุดท้ายนายกรัฐมนตรีของอังกฤษฮะ ยุบสภาก่อนกำหนด จัดเลือกตั้ง ใหม่ในวันที่ 4 กรกฎาคม ริชี ซูเน็กนายกรัฐมนตรีของอังกฤษประกาศยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 4 กรกฎาคมระบุว่า ชาวสหราชอาณาจักรควรได้รับสิทธิ์เลือกอนาคตของตนเองในการโหวต ที่ถูกคาดหมายอย่างกว้างขวางว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟของเขาจะเป็นฝ่ายปราชัยแก่พรรค เลเบอร์พรรคฝ่ายค้านหลังจากผู้ หลังจากอยู่ในอำนาจมานานถึง 14 ปี นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยุบสภาไปอีก ประเทศหนึ่งแล้วนะครับในขณะที่ กองทัพจีนก็เริ่มทำการซ้อมรบรอบไต้หวันโมโหประธานาธิบดีใหม่ กล่าวปฏิญาณตนนะครับไม่เข้าหู กองทัพจีนเริ่มทำการซ้อมรบรอบๆไต้หวันในช่วงเช้าและมีไปจนถึงวันศุกร์นะครับหลังจากที่ไล่ชิงเต๋อ ประธานาธิบดีคนใหม่กล่าวปฏิญาณตนรับตำแหน่งด้วยท่าทีที่จีนระบุว่าเป็นอันตรายต่อสันติภาพและเสรีภาพ ในช่องแคบของไต้หวัน นะครับในขณะที่โดน3ชาติพันธมิตรเทสหรัฐอเมริกานั่งไม่ติดออกโรง แทนยิวคัดค้านรับรองปาเลสไตน์ ทำเนียบขาวนะครับคัดค้านการรับรองฝ่ายเดียวสถานะการเป็นรัฐของปาเลสไตน์หลังจากที่ไอซ์แลนด์นอร์เวย์สเปน นะครับแถลงว่าพวกเขาสถาปนาความสัมพันธ์กับปาเลสไตน์แต่ขณะเดียวกันก็เตือนอิสราเอลต่อการเคลื่อนไหวแก้แค้น ด้วยการระงับเงินลงทุนนะครับในขณะที่ไม่หวั่นสงครามนิวเคลียร์ สมาชิกสภาของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องกระทรวงกลาโหมไฟเขียวยูเครนใช้อาวุธ สหรัฐอเมริกาในการโจมตีดินแดนของรัสเซีย สมาชิกสภาคองเกรสกลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้ลอยออสติน รัฐมนตรีกลาโหมขอให้เขาเปิดทางให้ยูเครนใช้อาวุธของอเมริกันในการโจมตีดินแดนของรัสเซียขณะเดียวกันก็เร่งเร้า ยกระดับการช่วยเหลือทหารแก่ยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับในขณะที่สื่อก็มีการพบ ข้อบกพร่องร้ายแรงในถังเชื้อเพลิงโบอิ้งเสี่ยงระเบิดไฟลุกไหม้ทั้งลำฝูงบินของโบอิ้งถูกตรวจพบข้อบกพร่อง ขั้น ก่อนหายนะเลวร้ายอีกครั้งซึ่งอาจทำให้ถังเชื้อเพลิงระเบิดไฟลุกไหม้ทั้งลำ ตามรายงานของสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกา ในชัยชนะของสื่อ ศาลสูงอังกฤษ ออกคำตัดสินให้จูเนียร์เอสซานนะครับชนะไม่ต้องถูกส่งตัวไปอเมริกัน นายกออสซี่ออกมากดดันทันที ให้เลิกขังเจ้าพ่อวิกิลีก สำนักข่าว AP AFP นะครับรายงานตรงกันว่าศาลสูงของอังกฤษ ออกคำพิพากษาครั้งประวัติศาสตร์อนุญาตให้ผู้ก่อตั้ง วิกิลีกจูเนียร์เอสซานชนะ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาในการส่งตัวการมาดำเนินคดีในสหรัฐอเมริกาหลังพบไม่สามารถ ให้หลักประกันตามกฎหมายสิทธิพลเมืองหนึ่งฉบับแก้ไข ว่าด้วยเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นด้านภรรยาคู่ใจ สเตลล่าประกาศนอกศาลในกรุงลอนดอนว่าสหรัฐอเมริกาสมควรจะอ่านสถานการณ์ให้ออก และสั่งถอนคดี ส่วนนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย แอนโทนีอัลบานิสนะครับเรียกร้องให้มีการเลิกจำคุกเจ้าพ่อวิกิ ลีก จึงปรากฏการณ์การกีดกันทางการค้านะครับของจีน ที่สหรัฐอเมริกาพยายามกีดกันทางการค้าทุกประการก่อนหน้านี้เซมิคอนดักเตอร์รถไฟฟ้านะครับคราวนี้อุปกรณ์ต่างๆที่ผลิตในจีนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของ BMW Volkswagen นะครับแล้วก็จากัวรวมทั้ง Land Rover ตอนนี้ปรากฏว่าจีน <coughs> นะฮะก็ถูกกีดกัน ทางการค้าจากฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับก็อ้างว่าโรงงานในอุยกูร์นะครับซึ่งเป็นโรงงานของจีน นะฮะมีการใช้แรงงานและก็บังคับแรงงานซึ่งที่อุยกูร์เนี่ยนะครับ เคยมีความขัดแย้งระหว่างประเทศจีนมาก่อนและมีการเรียกร้องให้มีการแบ่งแยกประเทศนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาก็ให้การสนับสนุน กล่าวนี้ใช้หลักการกีดกันทางการค้ากับ จีนอย่างชัดเจน ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของการยุบสภาการประกาศแบบด่วนๆนะครับของริชี ซูแน็กนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ในการประกาศยุบสภา นะครับเพื่อชิงความได้เปรียบจัดการเลือกตั้งทันทีนะครับก่อนกำหนดการยุบสภาในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นมาจากปัญหาเศรษฐกิจ ที่รัฐบาล ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับที่ผ่านมาฝั่งสหภาพยุโรปนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาอังกฤษ นะฮะเยอรมนีฝรั่งเศส ซึ่งเป็นแกนนำ 22 ประเทศในฝั่งสหภาพยุโรป เผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจสาเหตุหลักๆเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อนะครับการพิมพ์ธนบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน <coughs> เป็นปัจจัยหลัก นะครับที่ทำให้ สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ นะครับ การเปลี่ยนตัวอย่างกระทันหัน นะครับของริชี ซูเน็กนะ ซึ่งเป็นคนอินเดีย เชื้อสายอังกฤษเนี่ยนะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็อยู่ได้ไม่นาน เปลี่ยนกันมาแบบนี้ก็ 3-4 รอบแล้ว จนถึงขณะนี้ ก็ปรากฏว่ายังไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษดีขึ้นได้การยุบสภารอบนี้หุ้นส่วนสังเกตไหมฮะในเดือนพฤษภาคมตลอดเดือนที่ผ่านมานะครับมีการลอบสังหารประธานาธิบดี นะครับ ประธานาธิบดี เครื่องบินตกเสียชีวิตที่อิหร่าน เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับที่สิงคโปร์ นะฮะแล้วก็คูเวตก็มีการยึดอำนาจโดยพระมหากษัตริย์ สังเกตไหมฮะ 4-5 ประเทศเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคราวนี้ไปอังกฤษประกาศยุบสภา สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ไทยจะยุบสภาเหมือนกับประเทศอังกฤษอย่างแน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป